จังหวัดนครนายกเปิดงานสีสันแห่งสายน้ำประเพณีลอยกระทงดอกบัว สืบสานประเพณีไทยลอยกระทงรักโลกกระตุ้นการท่องเที่ยวชุมชนบ้านวังต้น ที่นครนายกนะคะได้จัดงานสีสันแห่งสายน้ำประเพณีลอยกระทงดอกบัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โบสถ์กลางน้ำวัดป่ากระทุ่มชุมชนบ้านวังต้นโดยมีนายธนวัฒน์ปิ่นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานเปิดงานเพื่อสืบสานประเพณีลอยกระทงส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยภายในงานนั้นมีกิจกรรมสักการะหลวงพ่อขาวตลาดอาหารพื้นเมืองและลอยกระทงดอกบัวรักโลกลดการใช้พลาสติกสะท้อนการอนุรักษ์ธรรมชาติควบคู่กับการรักษาวัฒนธรรมไทย ส่วนที่จังหวัดตราดค่ะกลุ่มญาติธรรมวัดไผ่ล้อมจังหวัดตราดนำโดยนางวรรณาบุญล้อมประธานชมรมรักสุขภาพวัดไผ่ล้อมพร้อมผู้สูงอายุและชาวบ้านร่วมกันประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติกว่า หกร้อย กระทงทั้งจากต้นกล้วยใบตองและดอกไม้เพื่อจำหน่ายให้ประชาชนในงานวันลอยกระทงในวันนี้นะคะภายในสวนพุทธธรรมวัดไผ่ล้อมโดยรายได้ทั้งหมดนั้นจะสมทบทุนทำบุญครบรอบ หนึ่งร้อย ปีโบสถ์วัดไผ่ล้อมในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกิจกรรมนี้นอกจากจะช่วยสืบสานประเพณีลอยกระทงแบบไทยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วยังสะท้อนถึงความร่วมแรงร่วมใจของชุมชนในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและร่วมทำบุญเพื่อส่วนรวมอีกด้วย ที่จังหวัดชลบุรีค่ะภายในสุสานแม่งหุยตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชลบุรีนายฉัตรชัยอ้างลิ้มนายกเทศมนตรีนครบ้านสวนจัดงานลอยกระทงภายในสุสานเม่งหุยงานนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะภายใต้แนวคิดลอยกระทงไม่หลอนน่าท่องเที่ยวและอบอุ่นหัวใจซึ่งปีนี้นะคะเขาก็จะปรับโฉมสุสานใหม่ทั้งหมดเลยค่ะประดับไฟแสงสีสวยงามพร้อมกับมีจุดเช็คอินและร้านอาหารพื้นบ้านมากมายสร้างบรรยากาศสนุกสนานให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสการลอยกระทงในรูปแบบที่แปลกใหม่นะคะแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งกลิ่นอายของประเพณีไทย โดยนายฉัตรชัยอ้างลิ้มเปิดเผยค่ะว่าการจัดงานปีนี้มุ่งเปลี่ยนภาพลักษณ์ของสุสานจากที่เราเข้าใจคุ้นเคยกันนะคะว่าสุสานเนี่ยมันต้องวังเวงค่ะก็จะเปลี่ยนภาพลักษณ์สมัยให้กลายเป็นพื้นที่แห่งรอยยิ้มและความสุขของชุมชนพร้อมกับเชิญชวนประชาชนในจังหวัดชลบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมงานลอยกระทงสุดพิเศษที่ทั้งปลอดภัยอบอุ่นและช่วยสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในเขตเทศบาลบ้านสวนค่ะ